สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว ร่วมกับสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ สอวช จัดงานสร้างเครือข่ายและประกาศเจตนารมณ์ความร่วมมือการขับเคลื่อนพัฒนาระบบนิเวศนวัตกรรม สนับสนุนการเปลี่ยนผ่านผู้ประกอบการสู่เศรษฐกิจสีเขียว เพื่อเชื่อมโยงการทำงานของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมและสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านการดำเนินธุรกิจของ เอส เอ็ม อี เข้าสู่เศรษฐกิจสีเขียว โดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการสร้างความตระหนักรู้ ส่งเสริมระบบนิเวศ และสนับสนุนองค์ความรู้ เพื่อการปรับตัวให้สามารถรองรับผลกระทบจากมาตรการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสิ่งแวดล้อมทั้งในและต่างประเทศ
ครับการจัดงานในวันนี้เป็นการจัดงานระหว่างร่วมกันระหว่างสสวกับสอวชนะครับเพื่อส่งเสริมแล้วก็สร้างความเข้าใจในการตระหนักรู้เรื่องของ Green Economy แล้วก็ธุรกิจ บี ซี จี นะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถที่เข้าถึงแล้วก็เข้าใจว่าโลกเราเนี่ยเทรนด์ของโลกตลาดของโลกนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใด นอกจากนี้ก็เป็นการสร้างความร่วมมือนะครับในการบูรณาการระหว่างทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะช่วยเหลือส่งเสริม เอส เอ็ม อี ที่สามารถที่จะเปลี่ยนผ่านธุรกิจแล้วก็องค์กรของตนเข้าไปสู่ในธุรกิจสีเขียวหรือ Green Economy ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่รัฐบาลมุ่งมั่นผลักดันเดินหน้าต่อยอดนะครับส่งเสริมให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั้นสามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มตลาด Green Economy ให้ได้นะครับนั่นก็จะเป็นการช่วยผู้ประกอบการในระดับ เอส เอ็ม อี ในการเปิดตลาดใหม่ๆนะครับที่สามารถที่จะแข่งขันกันในตลาดโลกได้ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันการแข่งขันนั้นสูงมากนะครับฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือ และผลักดันกลุ่มผู้ประกอบการโดยเฉพาะยิ่งกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่มีความสำคัญนะครับให้ให้สามารถที่จะแข่งขันในตลาดโลกได้ ถ้าเราเทียบเคียงดูแล้วเนี่ยกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นกลุ่มผู้ประกอบการที่มีการอัตราจ้างงานที่สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงให้ความสำคัญรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญในการที่จะต่อยอดแล้วก็ให้แต้มต่อกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่สามารถที่จะแข่งขันในตลาดได้ครับ ปัจจุบันเรากำหนดมาตรฐานนะครับของกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ในในกลุ่มธุรกิจของ Green Economy แต่ขณะเดียวกันเราก็สร้างความเข้าใจและความตระหนักรู้ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ว่าพื้นฐานของเอ่อการที่ท่านจะก้าวเข้าไปสู่กลุ่มธุรกิจ Green Economy นั้นท่านจะต้องทำอะไรบ้าง ฉะนั้นผมว่าการให้ข้อมูลการสร้างความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะสามารถที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ transform องค์กรของตัวเองนะครับที่จะสามารถที่จะเข้าไปแข่งขันได้ไอ้ตรงนี้เป็นสำคัญ ประการที่สองคือเรามองว่านโยบายของรัฐบาลที่จะผลักดันที่และส่งเสริมให้ผู้ประกอบการในทุกในโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี แน่นอนว่า การที่เราจะ ก้าวเข้าไปสู่ธุรกิจสีเขียวเนี่ยหรือ Green Economy ผู้ประกอบการรายเล็กและรายกลางแน่นอนว่าอาจจะแต้มต่อสู้ผู้ประกอบการรายใหญ่ไม่ได้ เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องเข้ามาให้การสนับสนุนตรงนี้เพื่อที่จะก้าวทันแล้วก็สามารถแข่งขันในตลาดได้ ธุรกิจสีเขียวเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจสมัยใหม่เป็นธุรกิจที่เป็นกระแสของโลกในปัจจุบันเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนผ่านของ ธุรกิจของตลาดนี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งเสริมการทำความเข้าใจและการสนับสนุนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อให้มั่นใจว่าเราได้เติมแต้มต่อและเติมขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ของโลกเป็นเทรนด์ของตลาดโลกอยู่แล้วนะครับงั้นขอให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกท่านมั่นใจว่ารัฐบาลส่งเสริมและก็สนับสนุนต่อยอดทุกท่านอยู่นะครับเราได้ระดมสรรพกำลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานภาครัฐในทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนส่งเสริม เอส เอ็ม อี นั้นเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ผลักดันให้ทุกท่านนั้นสามารถที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันหรือเพิ่ม competitive advantage ให้กับพวกท่านได้ทั้งในระยะสั้นระยะกลางและในระยะยาวครับในใน ในธุรกิจแล้วเนี่ยคนที่มีศักยภาพคนที่พร้อมก็จะสามารถเข้าก่อนได้คนที่ไม่พร้อมเราก็จะมาดูว่าเขาไม่พร้อมด้วยเหตุผลอะไรนะครับนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลจะเข้าไปสนับสนุนว่าตัวอย่างเช่นถ้าท่านไม่ไม่เข้าใจยังไม่มีความพร้อมด้านการว่าข้อมูลว่า Green Economy แท้จริงแล้วคืออะไรก็เป็นหน้าที่ของเราเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตัวอย่างเช่นสสวจะเข้าไปอบรมพัฒนาท่านว่าสิ่งที่ท่านจะต้องทำในการปรับตัวปรับองค์กรของท่านนั้นคืออะไรบ้างท่านที่จะสามารถที่จะเข้าไปสู่ กลุ่มธุรกิจหรือตลาดใหม่ๆนี้ได้นะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าเราไม่ปรับตัวกลุ่มธุรกิจโดยเฉพาะขนาดกลางขนาดย่อมไม่ปรับตัวเนี่ยเราจะไม่ก้าวเท่าทันในในในตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการแข่งขันจะมีแต่สูงขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองว่าเอ่อ positioning หรือจุดยืนของในกลุ่มธุรกิจแต่ธุรกิจนั้นจะปรับตัวอย่างไรอันนี้คือประการที่หนึ่งประการที่สองเรารัฐบาลเองก็กำลังมองเรื่องของ Green Procurement คือการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียวซึ่งก็นี่จะเป็นอีกเฟสถัดไปที่จะสามารถที่จะสนับสนุนส่งเสริมผู้ประกอบการให้ให้ก้าวเข้ามาสู่เศรษฐกิจสีเขียวมากขึ้นทฤษฎีแนวความคิดในการดำเนินนโยบายของเราคือเราต้องการสร้างการมีส่วนร่วมในระดับฐานรากขึ้นมาเราไม่ออกนโยบายในการบังคับให้ผู้ประกอบการนั้นเปลี่ยนแปลงแต่เราออกนโยบายเพื่อที่จะสนับสนุนและส่งเสริมให้เขาเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเขาเองฉะนั้น Green Procurement เนี่ยหรือการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียวของภาครัฐเนี่ยก็จะเป็นอีกเฟสถัดไปที่เรากำลังมองและวางแนวทางว่าเราจะสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยแล้วเราเติมเติมแต้มต่อให้เขาได้ยังไงเพื่อให้เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียวให้ได้มากยิ่งขึ้นซึ่งสิ่งนี้ทางสสวเองก็มุ่งมั่นตั้งใจในการผลักดันนะครับเพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้จริงงั้นก็มองว่าเราจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะ ผลักดันผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยเพื่อจะขยายฐานตัว เอส เอ็ม อี เอง แล้วก็เพื่อที่จะต่อยอดให้เขาเนี่ยสามารถที่จะไปแข่งขัน ไม่ใช่ในระดับประเทศและไม่ใช่ในระดับภูมิภาคแต่แข่งขันในระดับโลกได้ครับการปัจจุบันสสวเองไม่พูดถึง Green Procurement อย่างเดียว สสวเองก็ได้มีการสนับสนุนช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผ่านระบบ บี ดี เอส อยู่แล้ว เพื่อเป็นการสร้างแต้มต่อตัวอย่างเช่นระบบ บี ดี เอส เนี่ยเรา ช่วยเหลือ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่นในการจดทะเบียนในการขอ ไอ เอส โอ หรือว่าขอ อย. นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริการที่ทางสสวเองเนี่ยภายใต้ระบบ บี ดี เอส เนี่ยให้ความช่วยเหลืออยู่แล้ว ประการที่สอง ระบบ บี ดี เอส ของสสวนั้นไม่ได้ช่วยเรื่องของการเพิ่มแต้มต่ออย่างเดียว แต่มองเรื่องของการให้โอกาสแล้วก็เพิ่มช่องทางการตลาดด้วยนะครับ เรามีหน่วยงานภายใต้ระบบ บี ดี เอส เนี่ยในภายใน Umbrella ของ บี ดี เอส เนี่ยกว่า สองร้อย กว่าหน่วยงาน เพื่อที่จะให้เป็น one stop service สำหรับ เอส เอ็ม อี นะครับ รัฐบาลให้ความสำคัญต่อการ ต่อยอดแล้วก็เติมแต้มต่อเพื่อความแข็งแรงของระบบ เอส เอ็ม อี เองเนี่ยเพราะเราเชื่อว่าถ้า เอส เอ็ม อี แข็งแรงระบบเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็จะแข็งแรงด้วยเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้เยอะครับ ตอนนี้ เอส เอ็ม อี ก็มีความต้องการในหลากหลายมิติเพื่อให้ทางสสวเนี่ยทั้งในด้าน Coaching Training หรือแม้กระทั่งการที่จะขอสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างเต็มที่ในทุกมิตินะครับงั้นสสวก็เป็นหน่วยงานกลางในการทำงานบูรณาการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อยู่แล้ว ก็อยากจะฝาก ส่งสารนี้ให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทุกท่านนะครับ ว่าสสวพร้อมที่จะเป็นหน่วยงานที่จะสนับสนุนท่านในทุกมิติ ถ้าขาดเหลืออะไร สสวพร้อมยินดีที่จะให้ข้อมูลสนับสนุนทั้งในเชิงข้อมูล แล้วก็ทรัพยากรต่างๆที่เราสามารถที่จะกระทำได้นะครับ เพื่อที่จะมั่นใจว่าอนาคตของ เอส เอ็ม อี ไทยนั้นจะเติบโตและแข็งแกร่งไปด้วยกัน ท่านสามารถที่จะเข้ามาในเว็บไซต์ของสสวได้ หรือสามารถที่จะติดต่อทางสสวโดยตรงได้เลยนะครับงั้นเรามี เจ้าหน้าที่ที่จะพร้อมให้การสนับสนุนช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลทุกคนอย่างเต็มที่อย่างเต็มความสามารถครับ ขอบคุณครับ
ความร่วมมือในครั้งนี้นะคะทางสสวกับกนอ ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องของ ธุรกิจสีเขียวหรือ Green Economy นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทหรือความสำคัญไปในระดับสากลนะคะเราก็อยากจะพัฒนาส่งเสริมผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะที่ โดยเฉพาะทางของกนอเนี่ยก็จะมีธุร ธุรกิจหรือ เอส เอ็ม อี ของผู้ประกอบการที่อยู่ในระดับกลางนะคะซึ่งซึ่งเราก็เน้นในส่วนของ supply chain แล้วก็ธุรกิจสีเขียวค่อนข้างมากและอีกอย่างหนึ่งก็คือทางสสวมี สิทธิประโยชน์ให้ผู้ประกอบการหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการที่สนับสนุน เอส เอ็ม อี ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Green Economy นะคะแล้วก็ยังมี ที่เมื่อกี้ท่านผู้ว่ากนอก็ได้กล่าวบนเวทีนะคะตอนเซ็น เอ็ม โอ ยู ก็คือในเรื่องของการสนับสนุนเป็นเงิน ให้ผู้ประกอบการได้ใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะเรียกว่าโครงการ บี ดี เอส หรือ Develop เอ่อขอโทษค่ะ Business Development Service นะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีเงินให้สนับสนุนผู้ประกอบการในหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Green Economy เรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายหรือว่า การผลิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่าง มี Product มากมายเลยนะคะซึ่งช่วยผู้ประกอบการ support ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยมีวงเงินไม่เกิน สองแสน บาทนะคะต่อหนึ่งรายซึ่งอันนี้เป็นโครงการที่ทำต่อเนื่องมานะคะแล้วก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดีที่จะช่วย ผู้ประกอบการส่งเสริมในเรื่องของธุรกิจสีเขียวได้เป็นอย่างดีค่ะ
การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกนอนะฮะเราดูแลผู้ประกอบการอยู่ประมาณ ห้าพัน โรงนะฮะใน ห้าพัน โรงนี้ก็จะมีผู้ประกอบการที่น่าจะเข้าข่ายระดับเอ่อ M หรือขนาดกลางของสสวอยู่ด้วย แต่สิ่งที่เราคิดมากไปกว่านั้นก็คือว่า นอกนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมี supply chain ของทั้งผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับซึ่งกระจายอยู่ทั่วๆไปโครงการของสสวเนี่ยเป็นโครงการที่ดีก็คือมีการสนับสนุนไม่ว่าจะให้ความรู้ให้เงินสนับสนุนต่างๆให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เพราะฉะนั้นเรารับโครงการมาแล้วเราก็สมัครเอาโครงการของเราที่ถ้าหากว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ขอเข้าไปร่วมโครงการของสสวด้วยซึ่งสสวสามารถทำ matching fund ลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการนอกจากนี้ยังมีโครงการอื่นๆที่หน่วยงานภาครัฐอื่นๆเนี่ยมาร่วมกับสสวรวมอยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกันทำให้ เอส เอ็ม อี สามารถไปช้อปปิ้งได้ว่าเขาอยากได้รับการสนับสนุนอะไรบ้างเช่นทำ ไอ โซ ขอใบอนุญาตอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีของผู้ประกอบผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยส่วนของกนอเองเนี่ยเราจะพยายามสนับสนุนกระจายข่าวให้ได้มากที่สุดในผู้ประกอบการที่อยู่ภายใต้การนิคมครับในส่วนของความร่วมมือครั้งนี้ผมผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เป็นการสร้างความเข้มแข็งนะครับให้กับ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะในช่วงจังหวะเวลานี้ที่ หลายๆคนหลายๆ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะต้องการการ support จากภาครัฐในเรื่องลดค่าใช้จ่ายนะครับให้องค์ความรู้สร้างความเข้มแข็งต้องมี certificate ต่างๆเพื่อให้ได้รับตามมาตรฐานสากลอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สสวสามารถอำนวยให้ได้เราก็จะพยายามกระจายเผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์ในลักษณะนี้แล้วก็ให้ผู้ประกอบการมาใช้เยอะๆนะครับ
สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะโดยช่องทางจากสสวโดยตรงหรือทางกนอก็ได้เพราะว่าเราร่วมมือกันแล้วนะคะแล้วก็ สำหรับของกนอเนี่ยเราเน้นผู้ประกอบการขนาดกลางซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะที่ เอส เอ็ม อี ที่ที่มาใช้บริการจะเป็นขนาดย่อม ไมโคร เอส เอ็ม อี หรืออะไรเงี้ยนะคะส่วนขนาดกลางเนี่ยยังมีค่อนข้างน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการร่วมมือในวันนี้ก็จะเป็นนิมิตหมายอันดีที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในระดับกลางเนี่ยจะได้เข้ามาใช้บริการมากขึ้นนะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือโดยตรงกับกับทางสสวเองก็จะมี call center หนึ่งสามศูนย์หนึ่งนะคะสำหรับ ช่วยเหลือผู้ประกอบการในทุกๆเรื่องเลยนะคะ สามารถโทรเข้ามาให้คำปรึกษาแล้วก็สนใจในเรื่องของ Matching Fund ตัวนี้ บี ดี เอส นะคะ เรียกว่า เอส เอ็ม อี ปังตังได้คืนนะคะ ก็สามารถที่จะ เข้ามารับการสนับสนุนได้โดยตรงนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ไม่ยากเกินความสามารถของ เอส เอ็ม อี ไทยนะคะ เพราะว่าเท่าที่สัมผัสมาแล้วก็ เอส เอ็ม อี ที่เข้ามาใช้บริการนะคะ ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ upskill reskill ในใน ต่อไปนี้มันมีทาง global trend ใช่ไหมคะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ green economy แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนอกจากสสวแล้วยังมีหน่วยงานอื่นๆที่ support ในเรื่องของ ตัว green economy อีกหลายๆหน่วยงาน แล้วก็ตอนนี้มีเงินกู้สำหรับธุรกิจสีเขียวด้วยนะคะ ซึ่งดอกเบี้ยต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดว่า ศักยภาพของ เอส เอ็ม อี ไทยอ่ะน่าจะเจริญเติบโตแล้วก็ก้าวไปในทางทิศทางที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับเทรนด์ตลาดโลกได้ค่ะ ปีปีหนึ่งเนี่ยน่าจะเห็นความแตกต่างหรือเห็นอะไรเป็นรูปธรรมแล้วอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ผู้ประกอบการเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่ว่าจะรอความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างเดียว คือผู้ประกอบการหลายๆรายท่านก็ มีความสามารถอยู่แล้วนะคะ มีศักยภาพอยู่แล้ว และยิ่งได้การสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยก็จะทำให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ในหลายๆด้านนะคะ ก็คิดว่าภายในปีนี้นะคะ ถึงปีหน้าก็ต้องเห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ